สวัสดีครับสำหรับเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพุธเป็นวันพุธที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ในส่วนของรายการเปิดความรู้คู่เกษตรกร
สาระความรู้และข่าวสารด้านการเกษตรนำเสนอเป็นประจำทุกวันไม่มีวันหยุด
5:30 น.ถึง 6 นาฬิกาทางสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือ4จันทบุรี FM 88.75 เมกะเฮิรตซ์โดยการประสานการสนับสนุนโดยหลักจากกลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทั้ง 9 สาขา ซึ่งก็ได้ประสานความร่วมมือตรงนี้ไปยังบริษัทต่างๆที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนรายการ นั่นก็ได้แก่บริษัทกรีนลีฟจำกัด บริษัทเจียไตจำกัด บริษัทเทคโนครอปจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร บริษัทออร์แกนิกจำกัดหรือปุ๋ยขนเขียว เราก็จะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากบริษัท คิวแม็ก อโกรเทคจำกัด และบริษัท JS 888 เป็นผู้จัดจำหน่ายในส่วนของปุ๋ยบราวคอนจากเยอรมัน ซึ่งทั้งหมดก็ยังคงมอบหน้าที่มอบความไว้วางใจตรงนี้ให้กับผมหมอทุเรียนมาทำหน้าที่ในการดำเนินรายการ
กว่า 50 ปีที่กลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีอยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรตลอดมาด้วยสินค้าที่ดีมีคุณภาพวิชาการที่ทันสมัยเราพร้อมบริการทุกท่านชัยพฤกษ์เขาระยาชัยพฤกษ์ตีรัตน์ชัยพฤกษ์เกษตรพันธ์หน้าวัดเขตพฤกษาพันธ์ห้วยสะท้อนชัยพฤกษ์ทับใส่ธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์มะขามชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงและชัยพฤกษ์ไดทรูมั่นใจในคุณภาพจริงใจให้บริการครบเครื่องเรื่องเคมีภัณฑ์พบกับพวกเรากลุ่มชัยพฤกษ์ได้ในทุกสาขาที่ใกล้บ้านท่าน
ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน วันนี้เป็นวันพุธนะครับเนื้อหาสาระเป็นเรื่องของมังคุดแต่ก่อนที่จะติดตามสาระตรงนี้ เรามาทำความรู้จักกับในส่วนของปุ๋ยบราวคอนนะครับปุ๋ยบราวคอนนั้นก็อยู่ในรายการของเราโดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัท JS 888 สำหรับปุ๋ยบราวคอนที่จะใช้กับการบำรุงผล เราก็จะมี 2 สูตรนะครับสูตรแรกก็คือ 12 11 18 เป็นการบำรุงผลช่วยในการสร้างเม็ดสร้างเนื้อแล้วก็จัดรูปทรง ในส่วนของปริมาณธาตุอาหารไนโตรเจนเนี่ยจะอยู่ใน2รูปก็คือเป็นทั้งไนเตรตและแอมโมเนียมซึ่งนั่นหมายความว่าพืชสามารถที่จะนำเอาไนโตรเจนเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของฟอสฟอรัสก็จะเป็นวัตถุดิบที่พืชนำไปใช้ได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงโพแทสเซียมนะครับเป็นโพแทสเซียมซัลเฟตซึ่งมี ส่วนของความเค็มต่ำ และก็เป็นผลที่ดีต่อระบบรากดังนั้นเราก็จะใช้ในช่วงของการพัฒนาผลในระยะขนาดเล็ก โดยในส่วนของสัดส่วนก็คือ10 12 11 18 กรณีของไม้ผลเราอาจจะใช้อัตราครึ่งถึง2กิโลกรัมต่อต้นนะครับสำหรับในส่วนของทุเรียนอันนี้คือสูตรแรกสำหรับ ผลทุเรียนขนาดเล็กและเมื่อเราต้องการที่จะเร่งให้ผลโตเข้าสีไวสร้างเปอร์เซ็นต์แป้งได้สูงน้ำหนักดีก็จะต้องเป็นสูตร 15 5 20 ในเรื่องของกรณีกระบวนการผลิตไนโตรเจนก็จะเป็น2รูปคือเป็นทั้งไนเตรตและแอมโมเนียมคือทำงานได้เร็วและก็ต่อเนื่องยาวนานโดยมีสัดส่วนที่ประมาณ 40-60% ต่อ 60% นะครับทีนี้ในส่วนของฟอสฟอรัสก็จะเป็นส่วนที่พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้ดีโพแทสเซียมนั้นก็จะมีค่าความเค็มต่ำอัตราการใช้ก็อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งถึง2กิโลกรัมต่อต้นตามขนาดทรงพุ่มอันนี้ก็คือบราวคอนสูตร 15 5 20 ทั้งหมดก็จะเป็นส่วนของ product จากประเทศเยอรมันและก็นำเข้าโดยบริษัท JS 888 ซึ่งก็จะมีจำหน่ายที่กลุ่มชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีใน หลายๆสาขานะครับอย่างเช่นทางตรีรัตน์ พฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์มะขามและเนื่องจากมาตรฐานการผลิตของเยอรมันนะครับท่านก็จะสบายใจในเรื่องของกรณีสารตกค้างไม่ว่าจะเป็นแคดเมียมหรือ BY2 หรือ Basic Yellow 2 มาดูข่าวดีครับกับรายการพิเศษจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับใน ตลอดในส่วนของเดือนมีนาคมนี้ กลุ่มอาหารเสริมทางดินครับจัดรายการเป็นขนาด5ลิตรแถม1ลิตรแต่ถ้าเป็นขนาดถัง20ลิตรก็จะแถม1แกลลอนก็คือ5ลิตรซึ่งก็มีในส่วนของ TK ซอย1บำรุงใบ TK ซอย2สะสมความสมบูรณ์ TK พัดส่งเสริมการปรับปรุงโครงสร้างดินปลดปล่อยปุ๋ยเซอร์คอนเป็นสังกะสีและ TK ซอย5บำรุงผลอันนี้คือกลุ่มทางดินในส่วนของกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับประกอบไปด้วยไมโครมิก F เป็นอาหารเสริมสูตรรวม TK Cal คือแคลเซียมบอลอนไฮแมกเป็นแมกนีเซียม TKC ก็คือธาตุสังกะสีจัดรายการนะครับขนาด5ลิตร1แกลลอนแถม1ลิตรแต่ถ้าเป็นถัง20ลิตรก็จะแถมขนาด5ลิตร1แกลลอน รวมถึงผลิตภัณฑ์พิเศษจะเป็นซุปเปอร์ดีเป็นโมฟรุตโมฟรุตคือแคลเซียมเดี่ยวในอัตราเข้มข้นนิบก็คือโบรอนเดี่ยวอันจินินนะครับแล้วก็ในส่วนของซูเปอร์แอคชั่นสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบและในส่วนของ PK Booster ก็คือสารสกัดจากสาลายบวกพลังงานในรูปของกรดอะมิโน ก็จัดรายการนะครับขนาด1แกลลอน ขนาด5ลิตรแถม1ลิตร แต่ถ้าเป็นในส่วนของอันจินินนะครับขนาด5ลิตร1แกลลอนก็แถม1ลิตรเช่นเดียวกันรวมถึงที่เราจำเป็นต้องใช้คือ TK Booster ขนาด5ลิตรแถม1แกลลอนแถม1ลิตรรับรายการตรงนี้ได้ในตลอดเดือนมีนาคมครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้เป็นการทำมังคุดหรือการเรียนรู้มังคุดทางอากาศในตอนที่ 23 เป็นเรื่องของการเร่งการสุกแก่มังคุดอย่างมีคุณภาพ ประเด็นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับวันนี้เนี่ยราคามังคุดอยู่ที่200กว่าบาทเราคงไม่ต้องระบุนะครับเพราะมันอาจจะ230 250 บาทต่อกิโลกรัมนั่นมันอาจจะเป็นแรงขับเคลื่อนแรงกระตุ้นที่ทำให้หลายๆสวนเนี่ยบอกว่าถ้าเราเร่งการสุกแก่ได้มันก็จะกลายเป็นรายได้ขึ้นมาแต่เราต้องมาทำความเข้าใจครับว่ามังคุดไม่สามารถที่จะไปเร่งการสุกแก่ได้ด้วยการบังคับแต่สามารถที่จะเร่งการสุกแก่ด้วยความสมบูรณ์ซึ่งผมอยากจะสรุปให้ลองย้อนนึกกลับไปครับว่าถ้ามังคุดเรามีผลผลิตไม่มากการสุกแก่ก็จะเร็วขึ้นกรณีฝนตก นะครับแดดออกสลับกันไป มังคุดแตกใบอ่อนแล้วใบเขาเจริญเติบโตได้ดีมังคุดก็จะสุกแก่ได้เร็ว ถ้าเป็นมังคุดที่มีการแตกใบอ่อนในปริมาณที่มากการเข้าสายเลือดก็อาจจะช้าลงเล็กน้อย นั่นหมายความว่ามาจากพื้นฐานความสมบูรณ์จึงเป็นส่วนที่ทำให้มังคุดสุกแก่อย่างมีคุณภาพและคำว่าคุณภาพความสมบูรณ์วัดจากระยะขนาด ของมังคุดเองก็มีลักษณะของสีผิวเป็นผิวนวลคำว่านวลคือไขสีขาวโดยธรรมชาติ เมื่อมังคุดเข้าสู่สายเลือดนะครับเราก็จะทำการเก็บเกี่ยวเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วก็จะมีการพัฒนาสีไปแต่ละวันแต่ละวันในการเปลี่ยนสีดังนั้นจึงอยากจะนำเรียนครับว่ามังคุด เราคงต้องให้ความสมบูรณ์แต่ว่ากรณีเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องมีเทคนิคอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการให้ธาตุอาหาร เราทราบครับโพแทสเซียมเป็นตัวเร่งการสุกแก่เร่งความหวาน ความสมบูรณ์ในด้านของพลังงานในรูปของกรดอะมิโนอย่างเช่น Z46 ก็มีส่วนการให้ปัจจัยอื่นๆก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันในการเพิ่มคุณภาพเนื้อภายใน เราจะทำแต่สีภายนอกไม่ได้ครับเพราะนั่นกลายเป็นเรื่องปัญหาของการส่งออกทันที นี่เป็นเรื่องของคำว่าคุณภาพซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าในอนาคตข้างหน้านั้นการทำการเกษตรเราก็ต้องต่อสู้กันด้วยคำว่าคุณภาพนี้เอง เพราะฉะนั้น เราให้ความหมายว่า กรณีที่ผู้ซื้อ สร้างเงื่อนไขขึ้นมาก็เพื่อให้เกิดคุณภาพนั่นเอง ทีนี้เราก็ต้องมาดูประเด็นต่อครับว่าอ้าว แล้วกระบวนการจัดการที่จะทำให้มังคุดของเรานั้นเข้าสายเลือดได้เร็วขึ้น ความผิดพลาดหลายเรื่องครับในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมเองนั้นอยู่กับมังคุดมา 40 กว่าปี ก็เรียกว่าความรู้ ในส่วนของประสบการณ์ก็มีพอที่จะให้คำแนะนำได้ ประการแรกเลยนะครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือ บางท่าน มังคุดอยู่กับทุเรียนไปอดน้ำไปลดปริมาณการให้น้ำลง เพื่อที่จะให้ทุเรียนเบา มังคุดจะสุกแก่ช้า เพราะฉะนั้นการให้น้ำมังคุดนั้นต้องให้เป็นปกติ ให้สม่ำเสมอ มังคุดจะสุกแก่เร็วหรือสุกแก่ไว ประการที่2ความสมบูรณ์ความสมบูรณ์มาก ย้ำไปแล้วว่ามังคุดแค่93วันก็จะเข้าสายเลือด แต่ถ้ามังคุดที่ความสมบูรณ์ต่ำก็จะเป็น102วัน105วันแล้วแต่ ประการที่3ก็คือปริมาณที่ดกมากกับดกน้อย มังคุดที่อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมเป็นมังคุดที่มีปริมาณพอดีมีคุณภาพใบดีก็สุกแก่ไว การเปลี่ยนแปลงเขาแต่ละวันแต่ละวันนั้นจะเร็วมากนะครับดังนั้น3หลักการตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่พี่น้องเกษตรกรต้องทำความเข้าใจก่อน ส่วน ในด้านของการที่เราจะเข้าสู่ขบวนการส่งเสริมการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติแล้วเสริมได้ครับ เพราะอะไรเพราะให้น้ำมาก หน่วยส่วนที่1พ่นปัจจัยเพิ่มความสมบูรณ์เพื่อการสุกแก่ส่วนที่2แล้วก็มีการ ให้ความสมบูรณ์คือจากส่วนที่ผ่านมาเป็นส่วนที่3กรณีของปุ๋ยทางดินนั้นเราก็เริ่มต้นจาก 15 5 20 จะเป็นปุ๋ยคนเขียวจะเป็นปุ๋ยเรือใบจะเป็นปุ๋ยฟูจิเทคนะครับและปัจจุบันก็จะมีในส่วนของปุ๋ยบราวคอน มี 15 9 20 ปุ๋ยกระต่าย อาหารเสริมครับ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 เซอร์คอน เพื่อไปเพิ่มคุณภาพป้องกันผลแตกป้องกันเนื้อแก้วยางไหล กรณีถ้าเริ่มมี ฝนตกเราก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็น 13 13 21 13 13 24 อันนี้ก็คือยกตัวอย่าง ที่เราต้องลงเป็นพื้นฐานก่อน ในส่วนของกระบวนการพ่นปัจจัยไปเพื่อการสุกแก่ เราสามารถเพิ่มได้ด้วยความสมบูรณ์นะครับผมย้ำว่าไม่ใช่สุกแก่ด้วยการเอาสิ่งแปลกปลอมไปพ่น สิ่งที่ผมจะนำเสนอจากนี้ไปเป็นงานทดสอบเป็นงานวิจัยที่เรายืนยันผลได้และก็ใช้กันมาเป็นกว่า 20-30 ปีเช่นเดียวกันลองติดตามฟังนะครับว่าแนวทางการเพิ่มการสุกแก่เป็นอย่างไร การสุกแก่การเร่งการสุกแก่เราทำได้หรือไม่ พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้เนี่ย จะพูดไปก็ต้องเป็นทั้งวิทยาศาสตร์ และก็เป็นในส่วนของเทคนิคในการจัดการ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตของผลมังคุดผมได้อธิบายมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วว่า มังคุด ใบดีโรงครัวมีคุณภาพผลผลิตพอดีการสุกแก่เขาจะอยู่ที่ประมาณ93วันก็จะเป็นสายเลือด แต่ในทำนองกลับกันถ้าเป็นมังคุดที่มีผลผลิตดกเป็นมังคุดช่อมังคุดดกมาก แล้วก็กลายเป็นในส่วนของผลผลิตที่มากเกินไป การเจริญเติบโตก็จะช้าการสุกแก่ก็จะช้าออกไปเป็น120 123 124 5วัน ประมาณนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ ประการที่สองการสุกแก่ของมังคุดจะเกิดจาก ความสมบูรณ์ ถ้ามีความสมบูรณ์ที่ดี การสุกแก่จะเร็ว แต่ถ้ามีการ สุกความสมบูรณ์ต่ำการสุกแก่จะช้า ไม่ต้องดูอะไรกันมากครับย้อนกลับไปเมื่อตอนที่มังคุดแตกใบอ่อนก็เหมือนเปรียบเสมือนกับมังคุดมีผล จำได้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้มีประสบการณ์ได้สั่งสอนเราได้แนะนำเราไว้ว่า ถ้าจะให้ใบมังคุดมันแก่เร็วเพสลาดเร็วแก่เร็วเนี่ยต้องอัดน้ำต้องส่งน้ำต้องใส่ปุ๋ย นี่ก็คือคำตอบผลก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นถ้าคุณภาพใบดี เราให้ความสมบูรณ์เต็มที่การสุกแก่ของเขาจะเร็วขึ้นเหมือนกับใบ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ไฮแมกคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแมกฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแมกใช้ไฮแมกฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแมกจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแมกเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เพราะฉะนั้นในคำตอบตรงนี้เนี่ย เราต้องให้หลักการตรงนี้ก่อน หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าน้ำ เต็มประสิทธิภาพ ปุ๋ยทางดิน สูตร 15 5 20 15 9 20 15 5 25 เดือนนี้ฝนตกชุกใกล้จะเก็บเกี่ยวก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็น 13 13 21 13 13 24 นั่นคือปุ๋ยอาหารเสริมล่ะ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK ซอย 5 เซอร์คอน เราก็บำรุงไป ในของส่วนของทางดิน ส่วนทางใบล่ะ เรามีปัจจัยอะไรที่ เป็นปัจจัยที่จะไปเร่งการสุกแก่พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ ถ้าย้อนข้อมูลกลับไปเนี่ย มันจะต้องไล่ลำดับให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพก่อน การพัฒนาการหรือการเจริญเติบโตการสุกแก่ของมังคุดเนี่ยมันแบ่งออกเป็น3เดือน เดือนที่1คือผลขนาดเล็ก เป็นพื้น เราดูที่สีของผล นะครับสีของผลในเดือนที่1จะเป็น ขาวซะเป็นส่วนใหญ่ มีเขียวเล็กน้อยก็คือขาวอมเขียว พอขึ้นสู่เดือนที่2สีเขียวเริ่มมากขึ้น ก็จะกลายเป็นสีเขียวอมขาว พอเดือนที่3จะเป็นเขียวอมเหลือง หรือเขียวใส และพอเข้าสู่ระยะของการสุกแก่ก็จะเป็นเขียว ด้าน เป็นสีเขียว ถ้าด้านเนี่ยแสดงว่าโดนแดดเยอะนะครับก็เป็นสีเขียวก็แล้วกันเพราะฉะนั้นท่านก็ดูจากสีของผิวของผลมังคุดได้ เพราะว่าอะไรดูขนาดไม่ได้ครับดูขนาดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มังคุดดกก็ลูกใหญ่ ไม่มีก็กลายเป็นลูกเล็กมังคุดที่ไม่ดกก็จะเป็นลูกใหญ่ตอนนี้เริ่มมีการสุกแก่แล้ว เราเชื่อว่าท่านสามารถที่จะวิเคราะห์ออกได้ ประเด็น อยู่ตรงนี้ว่าณเวลานี้เนี่ยในสภาพผลมังคุดในสวนของเรา มีกี่รุ่น รุ่นเล็กเพิ่งผ่านการบาน รุ่นโตขึ้นมาอยู่ในระดับกลางเป็นผลอายุประมาณสัก2 เดือน และก็รุ่นที่3ก็คือ3 เดือนกำลังจะสุกแก่ คือถ้าเป็นในกรณีเช่นนี้ สิ่งที่เราแนะนำก็จะเป็นเรื่องของการบำรุง คุณภาพให้เกิดการสมบูรณ์และการสุกแก่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยในกลุ่มของปุ๋ยทางใบ อาจจะเป็นสูตรเสมอก็ได้นะครับ เป็นไฮพาวเวอร์สูตร 15 ไบโอเมอร์สูตร 20 กิบ 20 มามิโก 21 นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของปุ๋ยต่างๆ ที่เรามีอยู่ อาหารเสริมครบสูตร 8 ชนิด อันนี้เป็นสูตรรวม คำว่าสูตรรวมประกอบด้วยเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัม ตัวที่จะเติมเข้าไปก็เป็นแคลเซียมโบรอน นี่คือสูตรบำรุง มังคุดที่เป็นรุ่นพี่เขาก็จะสุกแก่ได้ เพราะเรามีความต่างกันถึง3รุ่นอยู่ในต้นเดียวกัน แต่ ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าในกรณีที่เรามีมังคุด2รุ่น แล้วทั้ง2รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นพี่กับน้องกัน คือจะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนไหนในเดือนเมษากับเดือนพฤษภา เราดูได้จากอะไรดูได้จากสถิติการบานดูไล่จากสีของผลก็คือมีทั้งเขียวแล้วก็มีเขียว อมขาว แสดงว่า อีก20วันจะสุกรุ่นหนึ่งอีก40วันจะสุกอีกรุ่นหนึ่ง และเราก็กลับเข้าไปประเมินต่อ นะครับว่า ในด้านของผลทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็น2รุ่นเนี่ยมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราสามารถ จะไปเร่งคุณภาพและการสุกแก่ได้ยังมีอีกแนวทางหนึ่ง นั่นก็คือการเร่งการสุกแก่ทั้งสองรุ่น น้ำ ท่านต้องให้เต็มที่ ปุ๋ยทางดินก็ใส่เป็นปกติ อาหารเสริมทางดินก็ต้องราดอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง อันนี้คือทางระบบรากเหมือนเดิมทุกประการ ต่างกันที่ในส่วนของทางใบ ในการพ่นทางใบและพ่นไปที่ผลเพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพการสุกแก่ เราจะเปลี่ยนจากปุ๋ยสูตรเสมอ มาเป็นสูตรตัวท้ายสูง เช่น 7 13 34 62 36 ไบโอเมอร์เอ็กซ์ตร้าเค ในส่วนของนูเทคซูเปอร์เค อันนี้คือสูตรหนึ่งที่เราเลือกได้ หรืออีกสูตรหนึ่ง เราอาจจะเลือกโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 แต่เราก็ใช้ในอัตราต่ำนะครับ ก็คือครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตร อันนี้คือปุ๋ย อาหารเสริมล่ะยังต้องใช้เหมือนเดิมครับ แคลเซียมโบรอนเป็นหลัก อาหารเสริมครบสูตร คำว่าครบสูตรก็ได้ย้ำแล้วว่าเป็นสูตรรวมมีทุกบริษัท ส่วนผลิตภัณฑ์ที่จะต้องเสริมเข้าไป อะโทนิกนั้นเราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ในอัตรา100 ซีซี ตัวที่ผมแนะนำต่อมาก็คือเซต46 เซต46 เป็นสารในกลุ่มของกรดอะมิโนในรูปของพลังงานและมีคุณสมบัติไปกระตุ้นในเรื่องของการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ เราก็จะเติมเซต46 เข้าไป เพื่อที่จะนำไปเร่งการสุกแก่ทั้งสองรุ่น รุ่นเขียว ด้านกับ เขียว อมเหลือง การพ่นส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ ยังคงต้องแนะนำต่อก็คือตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรต ดีไนเตรตเป็นอะไรเป็นธาตุอาหารนอกจากให้ความสมบูรณ์ให้พลังงานแล้วเขาก็ยังให้คุณภาพในด้านของการเปลี่ยนไนโตรเจนให้เป็นพลังงานการสุกแก่ก็จะเป็นไปได้อย่างมีคุณภาพนะครับ สรุป ปัจจัยที่เราจะนำมาใช้ในเรื่องของการเร่งการสุกแก่อย่างมีคุณภาพ อันนี้ พูดแบบ ตรงไปตรงมาคือเป็นการเร่งสุกอย่างมีคุณภาพก็แล้วกันเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาว่าหมอทุเรียนไปแนะนำเรื่องของ มังคุดอ่อนอีกเหมือนกับทุเรียนอ่อน เราสรุปตรงนี้ว่าปุ๋ยทางใบก็คือ 62 36 74 34 หรือ Nutec Extra K หรือ Nutec Super K Biomer Extra K อย่างนี้ ตัวที่ 2 คืออาหารเสริมครบสูตรเพื่อที่จะช่วยให้หู หนาแข็งแรงหูเขียวตัวที่ 3 คือแคลเซียมโบรอนก็ยังต้องใช้เป็นหลัก ตัวที่เพิ่มเข้ามาคืออะโทนิก เซต46และตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตนะครับในการพ่นทุกครั้งเราก็ใส่สารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพเพราะว่าเราทราบดีว่าใบมังคุดเนี่ย ย้ำว่า เป็นมังคุดใบแก่ ทีนี้ การพ่นจะพ่นกี่ครั้ง พี่น้องเกษตรกรครับในลักษณะของการพ่นปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเรามีงานวิจัยที่เลยทดสอบทำดูนะครับก็มี7วันบ้าง10วันบ้าง งานวิจัยของเราเริ่มจาก5วัน7วันแล้วก็10วันสรุป อยู่ที่ตัวพี่น้องเกษตรกรจะปฏิบัติได้ท่านพ่นได้ทีก็จะสุกแก่ได้ดีอย่างมีคุณภาพเราอาจจะเก็บเกี่ยวไปพอเราเริ่มเห็นว่ามันจางเราก็ไปเร่งการสุกแก่ได้นะครับอันนี้ก็คือคำตอบในเชิงปฏิบัติ ประการต่อมา สิ่งที่เราต้องระมัดระวังคือเรื่องของสารเคมี ตลาดปลายทางค่อนข้างจะให้น้ำหนักความสำคัญมากเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำในเรื่องของกลุ่มยาเชื้อนะครับจะเป็นในส่วนของลามิน่าในการคุมเชื้อราจะเป็น บูวาเลียในการควบคุมแมลงนะหรือในการควบคุมศัตรูอื่นๆมีไลซินัส ในตระกูลเพี้ยหอย มีเมทาซานในการควบคุมไรขาวคือปัจจัยในกลุ่มของชีวพันธุ์เหล่านี้เราสามารถที่จะใช้ร่วมได้ อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ปลอดภัยสบายใจในเรื่องของการตกค้างนะครับอันนี้เป็นส่วนของคำตอบ ประการสุดท้ายในเรื่องของการจัดการน้ำ คือหลายส่วนเนี่ยนะครับมักจะจำเป็นสูตรว่าพอเราจะเร่งการสุกแก่เราต้องอดน้ำเราต้องถอยน้ำเราต้องลดปริมาณมังคุดไม่ใช่นะครับ ผมนำเรียนเป็นคำตอบเลยว่ามังคุดไม่ใช่ในเรื่องของเอาแนวทางไม้ผลอื่นๆมาใช้ท่านให้น้ำมากเท่าไหร่แสงแดดดีเท่าไหร่ ความสมบูรณ์มากเท่าไหร่การสุกแก่จะเร็วเท่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะอธิบายก็คือว่า เอาความจริงมาเล่าสู่กันฟัง ถ้าท่าน จะเก็บเกี่ยวมังคุด และท่านอดน้ำ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราเก็บมังคุดที่เข้าสายเลือดเราบิดขั้วมา แล้วมาทิ้งไว้ที่บ้านหรือที่โรง เพื่อรอการคัดบรรจุค่ำไปขาย เช้ามาขั้วเหลือง เพราะการขาดน้ำ กลายเป็นมังคุดค้างคืน นั่นคือผลกระทบที่หนึ่งจากการอดน้ำผลกระทบที่สองครับ น้ำหนักหาย ในส่วนของการศึกษาของเราเนี่ยมังคุด100 กรัม ถ้าท่านอดน้ำแล้วท่านเก็บเกี่ยว มันจะเหลือแค่82 87 กรัม น้ำหนักจะหายถึง12 กรัมต่อผล เรียกว่าหายโดยเฉลี่ยประมาณ10 กรัมก็แล้วกันจาก100 กรัมมาเหลือ90จาก90มาเหลือ80จาก80มาเหลือตกไซส์เลย เพราะฉะนั้นน้ำหนักที่สูญหายเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เรามีแนวคิดว่าจะไปควบคุมน้ำซึ่งใช้ไม่ได้กับในส่วนของมังคุดแค่ยกเหตุผล2ชนิดตัวนี้ออกมาให้ท่านเห็นก็เชื่อว่าท่านน่าจะตัดสินใจได้นะครับว่าในการเก็บเกี่ยวมังคุดเราก็ต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอต่อไปเพื่อให้มังคุดนั้นมีน้ำหนักแล้วก็มีคุณภาพ สำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ